หนูชื่อนางสาวสันฤทัยจุฬาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอุบอิบค่ะ อายุ สิบเก้า ปี มาจากจังหวัดอุดรค่ะ
คนอุดร คนอุดรมันบอกครับ โอ้ คนอุดรหน้าตาดีตัว <laughs> ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องแหม่มบัวสวรรค์วันทูนางสาวเบญจวรรณรัตนกุลวิพัฒน์มาจากจังหวัดอำนาจเจริญฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องบัวด้วยนะคะ
ครับ สาวจากอำนาจเจริญ
สวัสดีค่ะ อีหลาน้องกุกไก่ศิรินท่านะคะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนจากคนในเด้อ ขอบคุณค่ะ
คนศรีสะเกษกันเองครับ ท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ น้องอันศิดาดาดาวประทายนะคะมือนี้สิมาขอเปลี่ยนนามสกุลใส่แสงทองน้ำบอดแพ้วเนาะค่ะ มาจากอำเภอประทายนะคะ จังหวัดโคราชค่ะ ฝากพี่น้องทางไล่สดทางบ้านนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องอันศิดาด้วยนะคะ
นึกว่ามาแต่น้ำยื่นน้ำมีน้องไม้เลย
เบาคือบ่แม่
เบ้าคือหายเว้ย
แต่ว่าเพิ่นเบามวนกว่าอยู่ เอาท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอนหาไทยรัฐค่ะกะบ่ไก่บ่ไก่อยู่ยโสธรนี่แหละค่ะ
สาวแอนนะครับผมพี่แอนกับอ่ะท่านต่อไปครับอีลาลูกลูกสุดท้ายมู
สวัสดีค่ะ น้องเย่
โอ้ย
เสียเวลาอีหลีดิ มาพี่มาดิมาพี่เร็ว
กูบอกว่าให้ตัดผมเอาเมียอีห่านี่
อย่าเบาเด้แฝดสาม
ๆฮะ
แฝดคนที่สามเด้อนี่
แฝดไทยอีกผู้ที่สาม
เอ้าแฝดแอน
โอ้
แกว่าแฝดต่อผู้นี้ไม่ได้วิตามินซีหลายกว่ามูแท้เอาเอาทั้งหุ่นก่อน
สวัสดีครับ ลักกี้ธีรวัตรครับ มาจากกาฬสินธุ์ครับ
คนกาฬสินธุ์
มาเสียงใหญ่แต่คนกาฬสินธุ์
คือโพวี่เลย
สวัสดีครับผมผมนายวิทยพัฒน์สุขประเสริฐนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องกัตนะครับ มาจากบุรีรัมย์ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
บุรีรัมย์บอกครับ
ครับผม
บ่มีผลต่อคะแนนในกรรมการ บุรีรัมย์ทั้งคู่เมืองนั่น ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอธิวัฒน์ฟานสำเร็จครับผมมาจากกาฬสินธุ์ครับชื่อเล่นชื่อว่าปีโป้ครับผม
โอ้ยเดี๋ยว
เอาเจเล่ว่าอะไรครับเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์ไลฟ์สดหลายครับ
ปีโป้
ว่าน้องปีโป้น้องปีโป้
อ้าวโอ้เป็นตะหวานดีเว้ย
ขอบคุณครับ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ เบียร์เบญจพัฒน์ครับผู้บ่าวจากเรื่องนกท่าเฮ้านี่แหละครับ พี่น้องครับ ฝากด้วยเด้อครับ
คนรอนอท่อ
ครับผมสวัสดีครับผมนพธานนท์พิมพ์มาศรีครับผู้บ่าวทางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับเอาสื่อเอาเสียงมาฝากพี่ตอนน้องครับ มาขอเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวน ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจจากคนนำในเด้อครับ
อู้นามสกุลคุณคุณเนาะพิมพ์มาสีเนาะท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมหมอลำหำเทาแขนครับ แทนไทยครับผม
โอ้โห อ่ะผ่านไปเลยนะคะคนนี้
มักนี่มาวาดี
เออว่าดีเนาะไปแต่เอาตัวรอดอยู่
บูแท่นไทยแสงทองบ่ได้มันมา
เออเฮ็ดดี
เขียนเวทาแล้วครับมื้อนี้สิมาอยู่แสงทองครับผม
เออจัดไป
ครับ
มาจากจังหวัดใดครับ
อยู่ยโสครับอำเภอไซมูลครับผม
ไซโมนบ้านน้องเพลงพิมรดา
ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับ ขอบคุณครับ
รายงานเลย
ผู้จัดการฮะราย